เอา้ารูดานันจะเอาของอยาไปไหนเอาไปบ้านโนเอลเดี๋ยวเอามาคืนนะย่า,าโนเอลนีหนอามาหน่อยลูดานี่มาแล้วแล้วปู่โนเอลจะไม่ว่าหรอไม่ว่าหรอกปู่ไปวัดค่ำๆถึงจะกลับมางั้นเราก็สร้างได้เต็มที่เลยฟรีเนอะ แล้วก้าอี้นี่จะวางไว้ตรงไหนดูด้าเอาก็อี้มาวางไว้ตรงนี้ตรงนี้ใช่ไหมใช่เอาอันนี้จับไว้อันนี้หรออืมจะได้มมไม่ระวังไงจะเอาอะไรเป็นหลังคาดีอะลูด้าเอาของนี่ไมโนเอลอืมแล้วว่าเอาอันนี้ดีกว่านะเราว่าเอารังดีกว่าเอาผ้าเชื่อเราสินี่มันบ้านเรานะโตเอลอะแล้วจะถามเราทําไมล่ะ มาช่วยเราจับผ้าเลยจะไปไหนไมานี่ทำยังไงล่ะเขาก็เอาอันนี้วางไว้บนเต้าอี้ตรงนี้ไงสีชมพูไม่เห็นจะสวยเลยสวยจะตายสวยตรงไหนสีชมพูรเราเอาเนี่ยปูพื้นไหมอ่ะโนแอลสวยนะ นี้สวยกว่าสีน้ำเงินน่ะนุ่มด้วยนะโนแอลอ่ะไม่เห็นให้เราช่วยสร้างเลยเอาแต่คนเดียวรูดาบั้ของเราเสร็จแล้วมาเรเ็วเ,วเอาแล้วลังนี้ล่ะจะทำยังไงก็เอามาวางไว้ตรงนี้ไงเดี๋ยวเราทำให้ดู หลานอลเราชอบว่าเป็นนอนอยู่แล้วต่อไปเราไปสร้างที่บ้านลูด้ากันไหมก็ได้นะแล้ววันนี้เราจะเล่นอะไรต่อกันดีหลโนอลงั้นเรามาเล่นเป็นผีกองกอยกันดีกว่าสนุกนะงั้นเธอเป็นผีกองกอยนะ <c oughs> เธอนั่นแหละเธอเรียนไม่เก่งต้องเป็นผีไม่เราเป็นคนไม่คนเป็นคนต้องเกงเก่งนะเรียนไม่เก่งเป็นผี แต่หลังค้ายนี่เราก็เป็นคนเอามาะโนเอลแต่แล้วส no รา้างให้ไงโอ้ oh, ไม่เอาถ้าเธอให้เราเป็นเพียโนเอลเราไม่เล่นแล้ว mm hmm. เราจะกลับบ้าน <laughs>